อยากรู้ไหมครับว่ามีใครบ้างครับเมื่อจอห์น เทอร์รี่เองเนี่ยยก4กองหลังนะครับว่านี่คือเป็นที่สุดแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกแล้วครับ จอห์น เทอร์รี่นะครับอดีตผู้เล่นในระดับตำนานของทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเนี่ยออกมาพูดถึงผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกันนี้นะครับซึ่งตัวของเขาเองได้ยกย่องว่านี่คือเหล่าแนวรับที่ตัวของเขานั้นมองว่าเป็นที่สุดแห่งพรีเมียร์ลีกครับ สำหรับชื่อแรกครับที่ทางอดีตกัปตันของสิงห์บลูเนี่ยได้มีการเอ่ยถึงขึ้นมาก็คือชื่อของตัวของเขาเองครับทั้งนี้ตัวของจอห์น เทอร์รี่เนี่ยก็ได้คว้ารางวัลมาอย่างมากมายนะครับหลังจากมีการรับใช้ต้นสังกัดมาเป็นจำนวนกว่า 717 นัดด้วยกันพร้อมทั้งคว้าแชมป์ลีกสูงสุดมาครองได้ถึง 5 สมัยแชมป์ FA คัพ 5 สมัยและลีกคัพอีก 3 สมัยขณะที่ถ้วยยุโรปเองครับเขาก็ได้เข้าชิงในรายการใหญ่อย่างยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 2 ครั้งนะครับแต่ก็ได้มาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในฤดูกาล 2011 ถึง 2012 และรายการยูฟ่ายูโรปาลีกครับก็ได้มาอีก 1 สมัยนะครับในฤดูกาลถัดมาเลยครับปี 2012 ถึง 2013 ครับ